อาบาดอนยืนตระหง่านบนสะพานบัญชาการของ Vengeful Spirit โดยมีฟอร์คัสไคเบอร์ยืนเคียงข้างเขา ยานรบสงครามเก่าแก่ลำนี้กำลังเคลื่อนผ่านสุริยะชั้นโคโรนาของดาวฤกษ์ระบบไอโดลาทอสพลังอันเกรี้ยวกราดของดวงดาวถูกสกัดกั้นโดยสิ่งประดิษฐ์แห่งมิติ Warp อันน่าสะพรึงของวัสทอร์อาบาดอนรู้สึกประทับใจ แม้จะไม่เต็มใจยอมรับก็ตาม พันธมิตรระหว่างเขากับ Daemon Demigod เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทว่าห้วงเวลานี้เขาก็รู้สึกยินดียิ่งนัก ที่ไม่ได้ทำตามสัญชาตญาณของตนเอง โดยหันโคมดาบเข้าใส่วัสทอร์บนจอวิดีโอรูปปากของกากอยของสะพานเดินเรือซากดาวคาลิบัน ปรากฏอย่างเด่นชัด ไม่สิ มันไม่ใช่คาลิบัน อาบาดอนแก้ไขความคิดของตนเอง วาสทอร์ได้ตั้งชื่อดาวเคราะห์สุดอัปลักษณ์นี้ว่าเวิร์มวูด ชื่อนี้มันไม่ได้มีความหมายพิเศษอย่างใดต่ออาบาดอน แต่กลับให้ความรู้สึกราวกับเป็นลางร้าย ในความเป็นจริง เขาไม่สนใจว่าอากิเฟนจะเรียกดาวเคราะห์ไฮบริดที่มันสร้างขึ้นมานี้ว่าอะไร สำหรับอาบาดอน มันมีค่าเพียงในฐานะกุญแจหรือ The Key เท่านั้น มันเป็นเพียงเครื่องมือสู่จุดจบอันยิ่งใหญ่เท่านั้น กระนั้นกุญแจนี้ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ใช่ในตอนนี้ ชิ้นส่วนอันเปี่ยมด้วยพิธีกรรมนับไม่ถ้วนที่รวบรวมมาจากทั้งกาแล็กซี่ ได้ถูกผสานหลอมรวมเข้ากับศิลา เปลวเพลิง และเครื่องจักรนรก สิ่งประดิษฐ์โบราณที่ดูไร้ระเบียบนี้ถูกติดตั้งไว้ในวิหารเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งกระจายไปทั่วทั้งผิวดาวเวิร์มวูด พลังสัญลักษณ์ของมันหล่อเลี้ยงโลกปีศาจแห่งนี้ และณใจกลางของมันมีเครื่องจักรโบราณอันไม่อาจบรรยายได้ถึง2ใน3ชิ้น และหากติดตั้งชิ้นที่3ลงไปในระหว่างเครื่องจักรเหล่านี้ มันจะก่อกำเนิดสิ่งที่วัดทอเรียกว่า Dissonance Engine เครื่องยนต์แห่งความขัดแย้ง หัวใจแห่งโรคระบาดงั้นหรือ อาบาดอนพึมพำขณะที่ยานของเขาค่อยๆเข้าสู่แนวรบร่วมกับกองยานของ Black Legion The Ouroboros ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่เครื่องยนต์ Tukusha Engine เท่านั้น แต่ถ้าหากปราศจากมันทุกอย่างก็ไร้ค่านะท่านลอร์ด ไคเบอร์กล่าว อาบาดอนไม่ได้ตอบสิ่งใด เขาเพียงจับตาดูกองยานรบผู้ทรยศนับร้อยที่แผ่ขยายรอบยาน Vengeful Spirit ของเขา ขณะที่กองยานของโอแลกมิเลียดพุ่งมาจากใจกลางดาวฤกษ์พร้อมกับกองยานเบลฟีดของมัน ขณะที่ระบบป้องกันนรกของเวิร์มวูดสว่างลุกวาบ เพื่อตอบโต้การโจมตีกองยานรบและห่าฝน drop pod ของเหล่า Unforgiven อาบาดอน the Despoiler กำลังมองดูทุกอย่างดำเนินไป และในขณะนั้นเอง เขาได้นึกย้อนกลับไปวันที่เขาและวาทอได้พบปะเจรจากันในครั้งแรกที่ห้องยุทธศาสตร์ของ Vengeful Spirit ก่อนการสู้รบจะเริ่มต้น เขาทบทวนการสนทนาครั้งนั้นอีกครั้ง และค้นหาช่องโหว่และมองหาเล่ห์กลการหลอกลวงใดๆในคำพูดของวัสทอเดอะอาคิเฟน วาสทอร์ก้าวเข้ามาในห้อง เสาหินผุพังที่ขโมยมาจากอารามปราการเลคูเซียมของพวกไอออนแองเจิลได้ถูกหามเข้ามาก่อนหน้าโดยกลุ่มก้อนแขนชีวจักรกล ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเครื่องกำเนิดสนามพลังงานลอยตัว อาบาดอนเดินตามเข้าไป เขาส่งสัญญาณให้ฟอร์คัสไคเบอร์ปิดประตูห้องยุทธศาสตร์และคอยเฝ้าประตูจากด้านนอก ไคเบอร์แสดงออร่าความไม่ไว้วางใจต่อ Daemon ตัวนี้อย่างเปิดเผย แต่ก็รู้ดีว่าไม่ควรตั้งคำถามกับคำสั่งนั้น อาบาดอนรู้สึกพึงพอใจเมื่อเห็นประตูเหล็กที่หนักอึ้งของห้องยุทธศาสตร์ได้ปิดลงดังสนั่น ปิดผนึกเขาไว้กับวัสทอเพียงลำพัง เขาจะไม่แสดงความอ่อนแอหรือความกังวลต่อหน้าสิ่งมีชีวิตนี้ และหากมันกล้าทดสอบเขาณใจกลางของยานธงของเขาเอง ในช่วงที่เขามีพลังอำนาจสูงสุด มันจะต้องเสียใจกับการตัดสินใจนั้น อาบาดอนมั่นใจในเรื่องนี้ แต่วัสทอไม่ได้เริ่มการโจมตีอันโง่เขลา แทนที่มันจะทำเช่นนั้น เจ้าปีศาจสั่งให้ผู้แบกเสาหินตั้นไต่ขึ้นไปบนแท่นหินอ่อน ที่ซึ่งใช้เป็นโต๊ะของห้องยุทธศาสตร์ จากนั้นมันหันมาเผชิญหน้ากับอาบาดอน เสียงของมันดังก้องจากเครื่องขยายเสียงทั่วทั้งห้อง พร้อมๆกับแทรกผ่านวิทยุวอกที่เกาะคอของอาบาดอนเอง
เจ้าปรารถนาจับคนที่จะนำพาชัยชนะอันแท้จริงใช่หรือไม่
อาบาดอนแสดงสีหน้าอันเย้ยหยัน เจ้ารู้ดีอยู่แก่ใจว่าข้าต้องการสิ่งใดอาคิเฟรน กาแล็กซี่นี้จะมอดไหม้แต่ข้าจะไม่ลุกไหม้ไปกับมันด้วย ข้าไม่ใช่นักทำลายล้าง ข้าต้องการเพียงโค่นจักรพรรดิซากศพจากบัลลังก์ที่แตกสลายของมัน ข้าต้องการบดขยี้อาณาจักรของมันใต้ส้นเท้าของข้า ข้าต้องการชัยชนะและการปกครอง สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นหากกาแล็กซี่นี้จมสู่ความบ้าคลั่ง หรือถูกฉีกกระชากโดยอสุรกายและพวกเอเลี่ยน ก่อนที่ข้าจะได้ลงมือสังหารครั้งสุดท้าย
อาวุธนั้น
วัสทอกล่าว ดวงตาเปลวไฟของมันลุกโชน
แต่ก่อนจะมีอาวุธคือต้องมีกุญแจ
อาบาดอนจ้องวัสทอรอให้มันอธิบายเพิ่มเติม วัสทอส่งเสียงคำรามและกับเฟืองที่บดขยี้เนื้อสด ดูเหมือนไม่พอใจกับความเงียบงันของวอลมาสเตอร์ จากนั้นมันก็กล่าวต่อ
นานมาแล้ว ก่อนที่บรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์เจ้าจะเริ่มดิ่งลงในโคลนตมแห่งปฐมกาลมีสงครามระหว่างสิ่งมีชีวิตที่พวกเจ้าเรียกว่าเทพเจ้า
ข้ารู้จักมหาเกมอันยิ่งใหญ่และเหล่าทวยเทพที่เล่นเกมนั้น อาบาดอนคำราม ข้าไม่ใช่เบี้ยของมัน และข้าไม่ต้องการอาวุธใดๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกมัน วัดทอโบกมือปัดคำคัดค้านนั้นทิ้ง
ทวยเทพเหล่านี้แตกต่างออกไปเป็นกลุ่มทวยเทพที่ผูกพันกับภพแห่งสิ่งมีชีวิตที่สร้างความเป็นเทพของพวกมันขึ้นมาฝ่ายหนึ่งคือผู้ที่ถูกเรียกว่าโอวันอีกฝ่ายคือเทพประสิทธิ์แห่งความว่างเปล่าและดวงดารา พวกมันก่อสงครามสถานจักรวาลปลดปล่อยพลังงานน่าสะพรึงที่แม้แต่ตัวพวกมันซึ่งสวมเสื้อคลุมแห่งอำนาจสูงสุดและไม่อาจเข้าใจได้พวกมันควบคุมไฟโดยไม่เคยเชื่อว่าไฟนั้นจะแผดเผาตัวของพวกมันเอง
อาบาดอนตั้งใจที่จะไม่แสดงความสนใจให้ปีศาจได้เห็น เพียงแค่เลิกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นเท่านั้น แต่ในอกของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น พลังอำนาจนี่แหละ คือสิ่งที่เขาต้องการ
สงครามของมันดำเนินไปเนิ่นนาน ราชาที่ต้องจากนั้นแสนสาหัส พวกมันร่วงหล่นลงทีละตน เหลือเพียงเผ่าพันธุ์ที่ต้อยต่ำกว่า คืบคลานลุกไล่ตามมา หวาดกลัว สิ้นหวัง พวกมันมองไม่เห็นพลังของมรดกที่เจ้านายของมันละทิ้งเอาไว้ เห็นแต่เพียงความสยดสยองของสิ่งที่เทคโนโลยีนั้นได้สร้างขึ้น สิ่งที่พวกมันไม่อาจทำลายหรือลบล้างได้ ผู้หวาดกลัวเหล่านั้นทำการปิดผนึกมันไว้ในดินแดนที่มิใช่มิติ Warp หรือมิติแห่งความเป็นจริง พวกมันเอาไปแอบซ่อนไว้ในคลังอาวุธ The Vault และล็อกมัน และแยกส่วนกุญแจออกเป็นเสี่ยงๆ
และเจ้ารู้หรือไม่ว่าคลังอาวุธนี้อยู่ที่ใด ต้องปลดล็อกมันอย่างไรกัน อาบาดอนถาม
The Vault นั้นถูกซ่อนแม้แต่จากสายตาของข้า
วาทอกล่าว
แต่หากเราสร้างกุญแจขึ้นมา มันจะค้นพบแม่กุญแจของมันเอง เพราะเครื่องมือทั้งปวงย่อมใฝ่หาที่จะได้ถูกใช้ให้สมกับหน้าที่ของมัน
จงพูดให้ชัดเจนเจ้าปีศาจ อาบาดอนกล่าว พร้อมชี้ไปที่เสาหินบนแท่น เจ้าต้องการอะไรจากข้า แล้วก็ศิลานั่นมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้
ดาวเคราะห์สามดวงที่ถูกเลือกโดยผู้รับใช้โบราณเหล่านั้น เพื่อผนึกกลไกสำคัญของกุญแจเอาไว้เมื่อหวังว่ามันจะถูกจองจำณที่แห่งนั้นตราบชั่วนิรันดร์
วัดทอตอบ
โลกหนึ่งเนิ่นนานมาแล้ว ได้เน่าเปื่อยสลายไป และหัวใจแห่งโรคระบาดก็ได้ถูกปลดปล่อย อีกโลกกลายเป็นความว่างเปล่าและโลกร้าง ด้วยผู้คุมทั้งหมดตายสิ้น และกลายเป็นฝุ่นผง เครื่องยนต์ทุกชาเอนจินจึงหลบหนีออกมา เพราะมันปรารถนาจำเป็นที่จะถูกใช้งาน และโลกที่สามซึ่งแก่นวิญญาณของมันถูกผูกไว้กับอูโรบรอสโลกที่สามนั้นแตกสลายด้วยการทรยศอันน่าพึงพอใจที่สุด และชื่อของโลกนั้น คือคาลิบันยังไงล่ะ เจ้าดิสปอยเลอร์
คาลิบัน ดาวบ้านเกิดของพวกดาร์กแองเจิลงั้นหรือ อธิบายมาซะ อาบาดอนกล่าว และแล้ววัตทอก็เริ่มเล่าทุกสิ่งที่มันรู้เกี่ยวกับความลับแห่งความขมขื่นและการทรยศโศกนาฏกรรมของดาร์กแองเจิลและต้นกำเนิดของพวกเดอะฟอลเลนบางส่วนนั้นอาบาดอนรู้อยู่แล้ว หรือมิฉะนั้นก็พอเดาได้ แต่ก็มีบางส่วนกลับน่าหลงใหลและทำให้เขาพึงพอใจ เมื่อวัตทอจบคำบอกเล่าดิสปอยเลอร์ก็ครุ่นคิดออกมาดังๆ เป็นเรื่องราวที่ชวนให้เพลิดเพลินดีเจ้าปีศาจ แต่การล่มสลายของคาลิบันมันเกี่ยวข้องอันใดกับเป้าหมายของเรากันล่ะ เจ้าแสดงให้ข้าเห็นเพียงผิวเผิน มีอะไรก็ออกมาให้ข้าดูทั้งหมด หรือไม่ฉะนั้นก็ไสหัวไปให้พ้น วาทอส่งเสียงรบกวนผ่านหมวกออกมา เสียงบ่งบอกถึงความหงุดหงิดหรืออาจจะเป็นความพึงพอใจก็ได้ ไม่ก็ทั้งสองอย่าง
จงใช้ปัญญาเพ่งพินิจไปยังเสาหินนี้ ลูกสลักบนยอดนั้นสวมชุดคลุมมีปีกถือดาบที่ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน เมื่อมหาสมุทรแห่งวิญญาณ Sea of Souls ได้ฉีกคานิบาลออกเป็นเสี่ยงๆมันไม่ได้แค่เพียงกระจายเหล่า Fallen เท่านั้น แต่ยังรวมถึงชิ้นส่วนมากมายของดาวที่พวกมันถือกำเนิดด้วย ลูกสลักที่แตกหัก อาวุธ อุปกรณ์ ชิ้นส่วนของกำแพงหิน ชุดเกราะ หรือเครื่องปั้นดินเผา แม้กระทั่งก้อนหินที่แตกสลายจากฐานรากของดาวคาลิบันนั้น ทุกชิ้นล้วนผูกพันด้วยส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม แก่นแท้ และจิตวิญญาณของดวงดาว รวมถึงผู้คนของมัน ผ่านสิ่งเหล่านี้ อุโรโบรอสจะปรากฏ
หากรวบรวมพวกมันให้มากพอ เจ้าจะปลุกอุโรโบรอสให้ตื่นขึ้นมาได้ อาบดอนพึมพำ
ยิ่งกว่านั้น
จอมปีศาจตอบกลับ และบางสิ่งในน้ำเสียงที่มันส่งออกมา บ่งบอกถึงความสนุกสนานที่โหดร้าย
เพื่อผูกมันให้เป็นหนึ่ง กุญแจนี้ต้องการเปลือกนอก บางสิ่งที่อิ่มตัวด้วยพลังของมิติ Warp สิ่งที่แตกสลาย ข้าจะปั้นมันขึ้นมาใหม่ตามภาพที่ข้าต้องการ
คาลิบัน ดิสปอยเลอร์กล่าว รอยยิ้มอันเยือกเย็นบิดเบี้ยวปรากฏบนริมฝีปากของเขา จะมีสิ่งใดกันเล่า จะหยามเกียรติของไอ้พวกโง่ที่จงรักภักดีได้ยิ่งไปกว่านี้อีก
คาลิบันจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งในนามของเวิร์มวูดและนักจัดการของมันคือ Dissonant Engine ทั้งสองจะรวมกันเป็น The Key กุญแจซึ่งมีพลังที่จะเจาะผ่านช่องว่างระหว่างมิติ Warp และโลกแห่งกายและภาพ
เจ้าหมายถึงเว็บเวย์อย่างนั้นหรือ อาบดอนถามด้วยความประหลาดใจ
ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เจาะอุโมงค์อันยิ่งใหญ่
วัสทอตอบ
บัดนี้ข้าจะทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือแห่งการเจาะทะลวงและทำลาย ดุจหนอนเทพเจ้า มันจะเจาะแทะผ่านความว่างเปล่าระหว่างมิติ จนกว่ามันจะค้นพบเลขกุญแจที่เหมาะสมกับตัวมันในที่สุด
อาบดอนหัวเราะออกมาอย่างหยุดไม่อยู่ เมื่อเขานึกถึงความหายนะที่เครื่องมือนี้จะนำพาไปสู่ศัตรูของเขา ก่อนที่จะได้ปลดล็อกอาวุธที่แท้จริงเสียด้วยซ้ำ บางทีเราอาจจะทำข้อตกลงกันได้จริงๆ เขากล่าว ดวงตาของวัสทอลุกโชนด้วยความพึงพอใจ ด้วยความกระตือรือร้นอันชั่วร้าย และการเจรจาอันดำมืดของทั้งสองก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ไม่ อาบดอนครุ่นคิด ขณะที่ยานเวนจินฟูสปิริตเร่งความเร็วเพื่อเข้าสู่การโจมตี เจ้าอาคิเฟนี่มันไม่ได้เหมือนปีศาจใดที่เขาเคยเผชิญมาก่อน มันเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งมิติ Warp แต่ตัวมันเองนั้นคลั่งไคล้ในความเป็นระเบียบ และซื่อตรงอย่างน่าประหลาด ดังนั้นไม่มีการหลอกลวงในข้อตกลงนี้แน่นอน พวกเขาเพียงแค่ต้องการชัยชนะในสมรภูมิสุดท้ายอันสำคัญนี้ แล้วข้อตกลงก็จะเป็นไปตามนั้นทุกอย่าง ทุกหน่วย เตรียมบทขยี้ไอ้พวกสวะจงรักภักดี อาบดอนตะโกน เสียงของเขาดังก้องผ่านเครื่องขยายเสียงไปทั่วสะพานบัญชาการ ปล่อยให้อากิเฟและกองยานโอแลกมีเลียดของมันไปเก็บเกี่ยวรางวัลสุดท้าย หน้าที่ของเราในวันนี้คือการฆ่าล้างให้สิ้น เวิร์มวูดกระหายเลือด จงสังเวยเครื่องบูชา และเติมเต็มมหาสมุทรโลหิตให้แก่มัน แม้ลูกเรือบนดาดฟ้าคงยังจะส่งเสียงคำราม กู่ร้องคำสาบานแห่งความมืด อาบาดอนก็เพียงหัวเราะเบาๆอย่างไร้อารมณ์ เลือดของพวก Unforgiven จะฟื้นคืนสิ่งที่เป็นมากกว่าดวงจิตทมิตรของดาวเวิร์มวูด ส่งคำสั่งไปยังผิวดาว เขาสั่งไคเบอร์ ให้เริ่มพิธีอัญเชิญได้ ไอ้พวกบูชาซากศพ มันไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งใดกำลังรอพวกมันอยู่ในวันนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้ สรุปของตอนนี้ก็คืออาบาดอนได้เข้ามาคุยกับวัสทอว่าแผนการมีอะไรบ้าง และทั้งหมดเนี้ยมันทำไปเพื่ออะไร จะได้มีเหตุผลมากพอที่ตัวเองจะได้เอาตัวเองเข้าไปร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วย และวัตทอก็เฉลยให้ฟังว่า สมัยเมื่อนานมาแล้วอ่ะเหล่าโอวันและคาทาได้เข้าห้ามหันกัน ในที่สุดตอนจบของสงครามก็คือเหล่าโอวันก็บาดเจ็บล้มตายหายสาบสูญกันไปมาก เหลือทิ้งไว้แต่แค่มรดกของพวกเขาเท่านั้น นั่นก็คือสุดยอดอาวุธของพวกเขา เป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่น่ากลัวมาก ซึ่งแม้แต่คนรุ่นหลังเนี่ยต้องเอาไปหลบซ่อนไว้ในคลังอาวุธที่อยู่ในระหว่างกลางของช่องว่างของมิติ Warp และมิติของความเป็นจริง ที่เรียกว่า The Wall นั่นเองครับ จากนั้นก็ทำลายกุญแจหรือ The Key ออกเป็นเสี่ยงๆ แล้วนำเศษแต่ละเศษไปซ่อนไว้ตามจุดต่างๆในกาแล็กซี่ ซึ่งตอนนี้วัดทอก็ได้หาชิ้นส่วนสุดท้ายครบแล้ว นั่นก็คืออูรูโบโรสนั่นเอง ที่ต้องใช้ดาวคาลิบันในการเรียกมันออกมา ตอนต่อไปเหล่า Dark Angel ที่บุกไปยังดาวคาลิบันใหม่หรือดาวเวิร์มวูดตามที่วัดทอตั้งชื่อให้ จะพบกับอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่วัดทออัญเชิญไปให้พวก Dark Angel บนผิวดาวนั่นคืออะไรกันนะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบในบอร์ดเกม Wargame และศิลปะ ต้องที่นี่เลย ร้าน Legendary Wargame ตัวแทนจำหน่าย Warhammer 40K Warhammer The Horus Heresy Warhammer Age of Sigmar Warhammer The Old World สีและอุปกรณ์ทำโมเดล Citadel Scale 75 War of the Ring Bolt Action Tabletop RPG และบอร์ดเกม พร้อมยังมีบริการสอนการเล่นฟรี คลับ Warhammer สุดอลังการ แอร์เย็นฉ่ำ ที่จอดรถไม่จำกัด เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 3 มีทีมงานสอน paint สีโมเดลและเล่น Warhammer บนสนามรบจำลองสุดอลังการ อย่าลืมมาอุดหนุนเขาเยอะๆกันนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ